คุณสุวรรณนะคะ อยู่ในสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตาสุวรรณหุ่นฉัตรครับ
ค่ะ วันนี้โทรมาถามเรื่องขอความช่วยเหลือเหรอคะ
ขอความช่วยเหลือคืออย่างนี้ครับผมตาสุวรรณหุ่นฉัตรนะครับ ภรรยาของ ตาสุวรรณนะครับชื่อนางบุญเริ่มหุ่นฉัตรเป็นคนไข้ติดเตียงแล้วเป็นคนพิการเข่าเดินไม่ได้มา8 ปีแล้วครับ
ค่ะ
เคยไปขอเอา เงินคนพิการได้800มาที่นี้ คนข้างๆห้องเขาได้กันเป็นพันแล้วผมก็ยังได้800คือเก่า ผมจะติดต่อ ได้ยังไงครับ ที่จะเงินจะเพิ่มเป็น 1,000 เนี่ย
อื
ฮัลโหล
มอืมอืมอืม <coughs> เดี๋ยวครับลุงเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อายุเท่าไหร่นะภรรยา
ครับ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 
เนี่ยนะครับ
คุณลุงอืม
คนพิการเนี่ยมีเงินอยู่ไม่เท่ากันนะ
คนพิการได้เงิน
มีบางคนมีบาง
คนพิการ800มา8 ปีแล้วครับ
ลุงครับ
มันไม่ได้ขึ้นเลยคนข้างๆห้องเขาได้เป็นพันแล้ว
ลุงครับ ลุงสุวรรณครับ
ครับผม
ลุงมีบัตรคนจนไหม
ไม่มีไม่รู้เรื่องเลยนะว่าจะถามไปตรงนี้หน่อยว่า
อืม
โอ้ยจนเหลือเกินตอนนี้ครับ
อืม โอ้
กินข้าว
ลุงครับ
ยอดกฐินจิ้มน้ำพริกมาตลอด
ลุงสุวรรณครับ
อืม
ครับผม
ใจเย็นๆช้าๆช้า
ครับครับ
ค่ะ
ๆตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
88เหลืออีก2 ปีก็90แล้วครับ ไม่ 88 แล้ว
นั่นแหละ ให้ดีใจเถอะครับว่าไอ้กินข้าวยอดกฐินนั่นแหละที่อายุจะ90อยู่ได้เนี่ยถ้ากินหมูเนี่ยไม่น่าจะอยู่แล้ว
ยังสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณลุง
ถ้ากินหมูไม่อยู่แล้ววันนี้นะ
ค่ะ
อยู่กับกฐินนี่แหละเขาต้องถามว่าทำไมคุณตาอายุยืนโหกินน้ำพริกกับกฐินเนี่ยอายุยืน
ครับครับครับ
88 ปีแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมันจนครับมันจนมันไม่มีเงินซื้อ
เอ
มันจน
อ
มันยากจนมากเลย
คุณลุงครับ
ครับผม
กรณีดังกล่าวเนี่ยนะคนที่จะได้ 1,000 บาทนั้นจะต้องเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยคนจนนั้นจะได้ 1,000 บาทแต่ถ้าคนจนที่ไม่มีบัตรคนจนจะได้แค่800 บาทครับคุณลุง ทีนี้คุณลุงถามว่าแล้วจะทำยังไงฉันก็จนจะได้1,000ด้วยถูกไหมครับ
ครับจะได้ 1,000 อยากได้เหมือนเขาอะ
นะ รอให้เขาขึ้นทะเบียนคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในราวเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยรอเขาขึ้นทะเบียนใหม่
สิงกรกฎาสิงหา
ใช่ครับช่วงนี้แล้วก็จะเริ่มนับวันที่1 ตุลาคมเป็นต้นไปเขาก็จะ
1 ตุลาคมครับ
ได้บัตรคนจนใช่ครับแล้วก็จะใช้เกณฑ์ตรงนี้ใหม่
อืม
แล้วไปติดต่อทำบัตรกันที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะประกาศให้ไปทำที่ธกสที่ออมสินเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งครับคุณลุงถ้าคุณลุงดูรายการนี้ยังไงก็ลุงรู้
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านเขา ไม่ค่อย ประกาศให้รู้เรื่องอะไรเลย
ลุง
ครับผม
ฟังผู้ใหญ่หนอมเนี่ย
ฟังรายการ
ครับผู้ใหญ่
จะประกาศให้
เรานะ
หนอ
ผู้ใหญ่หนอมจะประกาศให้พ่อใหญ่สุวรรณได้ฟังเด้อ
ครับครับ
นะคะ
พ่อใหญ่สุวรรณนี่อยู่อำเภอหยางเนาะ
ครับผมครับผม เมื่อก่อนผมอยู่ในเมืองแต่หนีโควิดมาอยู่ ไกล35 กิโลเขาเรียกว่าอะไรอำเภอประกิ่งประจักษ์ศิลปาคมเนี่ย
ก
35 กิโลจากเมืองจากในเมือง
ว่าจะ ตอบได้ว่าอยู่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยต้องบอกก่อนนะ
ให้เห็นระยะทางให้เห็นภาพนะพี่หนอมนะ <laughs> ค่ะ
โอ้ ยเอาโอเค ลุงผมตอบแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่หนอมจะตอบให้ในโอกาสต่อไปว่าเขาลงทะเบียนคนจนเมื่อไหร่แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะคุณลุงนะถึงตอน
นะคะ
อ๋อแล้วไปทำที่ไหนครับไปทำที่ไหนบัตรคนจนเนี่ยผมอยาก
นั้นจะได้ 1,000
เดี๋ยวบอก
รู้เรื่องเลยผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ที่ บอกแล้วอ่ะเดี๋ยวรอฟังที่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคาร
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
ธกสเหล่านี้แหละเดี๋ยวเขาประกาศนะ
เดี๋ยวบอกนะ
ครับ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 
ครับลุงสวัสดีครับ
มันอยู่บ้านนอกมันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ
สวัสดี จ้าบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังสู้ๆเด้
ต่อไปนี้ต้องหู้จักแล้วนะ
อ
NBT ช่วยได้ไม่ต้องห่วงบอกทุกวันทุกวันทุกวันนะครับคุณลุง
ค่ะ นะคะ
หมดแล้วใช่ไหมคุณถนอม
หมดแล้ว
ผมอยาก
จ้า
ครับลุงครับ
จะเรียนถามอีกแค่ข้อหนึ่ง
เอางี้ครับคุณลุง
ครับผม
เดี๋ยวที่ลุงตอนนี้ลำบากใช่ไหมภรรยาก็ติดเตียงนะ
ติดเตียงผมต้อง ทำตัวมันเหมือนแม่คนหนึ่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไปแบบนี้
แล้วบ้านที่อยู่ราคากี่ล้านบ้านที่อยู่ตอนเนี้ย
บ้านที่อยู่อาศัยเขาอยู่หนีโควิดจากในเมืองมาอยู่ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอยู่
แปลว่าลำบากแปลว่าลำบาก
อืม
ส่งเรื่องให้พมที่อุบลที่อุดรลงไปช่วยลุงด้วยนะ
ลำบากมาก
ค่ะ
เอาพี่หลุยนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวทำบันทึกให้พมลงไปเยี่ยมลุงที่บ้านนะลุงนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับคุณลุง
คุณถนอมผม
หืม
อีกสักเรื่องนึง
หืม
ได้ไหม
ไม่ได้
คือผม อยากได้เบอร์โทรศัพท์ของคุณเฉลียวแว่นแก้วเนี่ย เขามีลูกชายหรือว่าลูกน้องก็ไม่รู้ชื่อ
เป็นใคร
สมจิต แว่นแก้ว เวทีมวยอะไรเนี่ย
เป็นขอ
ลุงจะเอาไปทำอะไรลุงจะเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวนะคะสมจิต
เวทีมวยจิตเมืองนนท์นั่นนะ
ลุงจะเอาไปทำอะไร
ผมอยากได้หมายเลขโทรศัพท์ผมเป็นเพื่อนกันกับคุณเฉลียว เมื่อก่อนทำงานด้วยกัน62 ปีแล้วไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อ เฉลียวแว่นแก้วเหรอคะ
เฉลียวแว่นแก้วครับแต่ว่าเขามีน้องชายหรือว่าลูกชายไม่รู้เขามีจัดรายการมวยที่เมืองนนท์นะครับ มีชื่อว่า ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับ
อ๋อ
ลุงสุวรรณเบอร์โทรลุงเบอร์อะไรเบอร์โทรศัพท์ลุงอ่ะ
อืม
084
ครับ
4047901
7901นี่ 88 ปีนะยังความจำแม่นยำ
ค่ะ
อีก 2ปี 90แล้วอีก2ปี90ต้นไม้ใกล้ฝั่งแล้วครับ
โอเคคุณลุง
อืมยังแข็งแรงอยู่ยังอยู่ได้อีกหลายปี
เอาคุณลุงประกาศตามนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราหาเจอคุณเฉลียวแว่นแก้วใช่ไหม
เฉลียวแว่นแก้วเนี่ยเป็นเพื่อนผมแต่ว่าเขามีลูกชายหรือว่าน้องชายเขาก็ไม่รู้ ที่มาจัดที่
อืมโอเคโอเค
มีเวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ
เอา ถ้าไม่รู้จักชื่อก็จะติดต่อยังไงทีเนี้ยเอาตามนี้ก่อนครับลุงครับ
อ่า
สมจิตแว่นแก้ว
สวัสดีครับ
แล้วคุณเฉลียว
สมจิตนั่นแก้ว
ไม่ใช่ แล้ว นั่นแหละ
อืม
ผมจำผิดไป
ค่ะ
เอาลุงแค่นี้ก่อนครับลุงครับได้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ